สวัสดีครับผม Alee Vlog ฮะ ตอนนี้ผมยังอยู่เมืองตรังอยู่ผมพาเพื่อนๆมากันที่บ่อน้ำพุร้อน ที่แตกต่างจากตรงอื่นน้ำพุร้อนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นน้ำเค็มนะครับ น้ำพุร้อนที่เราเห็นเป็นน้ำแร่ธรรมดาแต่ตรงนี้จะเป็นน้ำเค็มคือบ่อน้ำพุร้อน มีมาเป็นร้อยปีแล้วมีทั้งบ่อใหม่มีทั้งบ่อเก่ามีทั้งบ่อผู้หญิงบ่อผู้ชายในบ่อตรงเนี้ยไอ้ในบ่อตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรบ้างอุณหภูมิของบ่อเท่าไหร่อุณหภูมิต่อสระมีกี่สระสระละเท่าไหร่ แล้วทำไมเป็นน้ำเค็มน้ำเค็มจะแตกต่างกับ น้ำเค็มจะแตกต่างกับน้ำจืดตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับผมเมื่อ ที่จริงตรงนี้จะติดอยู่กับถนนนิดเดียวนะเราจอดรถแล้วเราจะเห็นเลย เราเข้ามานะ เดินเข้ามานิดนึงครับผม จะเจอกับ อุณหภูมิที่บอกไว้บ่อนี้จะมีอุณหภูมิสี่สิบองศานะครับจะเป็นบ่อผู้หญิง แล้วก็เราจะเห็นว่า เป็นทรงท่อครอบน้ำไว้ด้านหน้านะครับทรงท่อที่ครอบน้ำไว้ตรงนั้นนั่นก็คือตาน้ำพุร้อน อุณหภูมิจะร้อนมากเท่าไหร่ล่ะที่เขาบอกไว้เห็นหรือยัง สี่สิบองศาแล้วก็มาเจือจางกับน้ำธรรมดา ครับสำหรับน้ำพุร้อนที่อยู่ด้านหน้าของเราตอนนี้นะครับ นี่ก็คือตาน้ำพุ ตาน้ำร้อนนะฮะก็คือ ในบ่อจะมีน้ำร้อนอยู่ ในนี้นะครับแล้วก็เขาจะต่อท่อออกมาเพื่อที่จะเจือจางน้ำเค็มตรงนี้แล้วก็จะเป็น น้ำต่อท่อออกไปด้านนอกนะฮะต่อท่อไปด้านนอกข้างหน้า เพื่อที่จะเจือจางน้ำอย่าให้ร้อนจัดเกินไปแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของน้ำเอาไว้ในนี้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ
กระจิกกระใจ ด้วยอะไร
อันนี้น้ำพุ อุณหภูมิของน้ำพุ เราเดินมาถึงก่อนที่เราจะลงไปในสระ ก็จะมีบ่อล้างตัวให้ นะฮะอาจจะเห็นว่าสองคน เอาเข้าไปล้างเลย บ่อล้างตัว มีสองที่แต่ ตรงนี้เป็นอ้อ สองบ่อนะ บ่ออันนี้ จะสี่สิบสององศาบ่อเนี่ยฮะ จะแบ่งแยกเป็นบ่อชายบ่อผู้ชายแล้วก็บ่อผู้หญิงก็คือ ไม่ให้รวมไม่ให้ร่วมกันเหรออยากร่วมกันก็ได้มั้งแต่ว่าก็คือแยกให้เป็นสัดส่วนนะครับ
ตอนเข้มนะ
ครับผมอันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนเค็มนะอ่าเรามาเจอกับ คุณตานะครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็บ้านอยู่แถวนี้หรือไงครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆแสดงว่ามาแช่ทุกวัน
ก็เกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน ที่นี่ชาวบ้านจะมีความเชื่อว่าแช่น้ำพุร้อนน้ำเค็มมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
มันมันมันแค่เพื่อผ่อนคลายอ่ะ
เอาเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง
นะแล้วก็บางคนก็บอกว่าไอ้มันในเลือดก็หมดไป
ครับผม
ความดันก็ลดลง
อ๋อช่วยรักษาความดันด้วย
ด้วย
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
ครับด้วยอุณหภูมิบางคนบอกแก้
แก้ปวดเมื่อย
ปวดแก้คันปวดเมื่อยได้ ก็เอาจริงๆบ้านเรามีความเชื่อคล้ายๆกับทางญี่ปุ่นเหมือนกันนะเป็นออนเซ็นเออจริงๆออนเซ็นก็แปลว่าน้ำร้อนเนี่ยแหละครับ
อ่ามันมันมันคลายกล้ามเนื้อ
ครับส่วนมากคนจะเยอะตอนกี่โมงล่ะครับ
เยอะตอนเย็นเนี่ย
อ๋อเย็นๆค่ำๆแล้วแต่บางวันนะแล้วแต่บางวันมากกว่า
แล้วแต่บางวัน ก็มีฝนอย่างนี้น้อยคนน้อย
อ๋อคนจะน้อยหน่อย ครับเดี๋ยวมันยังมี บ่อน้ำร้อนอยู่นะครับอีกด้านหลังประมาณห้าร้อยเมตรเป็นบ่อที่เพิ่ง ขุดพบใหม่ใช่ไหมครับคุณลุง
เนี่ยเนี่ยบ่ออ่าใจน้ำของบ่อโน้น
อ๋ออันนี้ใช้น้ำของบ่อโน้นบ่อเดียวเหรอครับอันโน้นล่ะครับ
อ่ะทุกบ่อเลย
อ๋อทุกบ่อใช้น้ำจากทางโน้นนอกจาก
แต่ บ่อผู้หญิงนะมีน้ำของบ่อนี้ออกมาด้วย
อ๋อครับ อ๋อสองสองบ่อจะออกมาลงบ่อเดียวกันแล้วก็ใช้น้ำจากบ่อโน้นด้วยเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ่อใหม่เขาบอกว่าบ่อใหม่เพิ่งค้นพบนะเดี๋ยวเราเราไปดูตรงบ่อใหม่กันที่ เอาท่อน้ำมาตรงนี้นะครับ
ก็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 มีรั้วติดกุญแจ
อ๋อมีรั้วปิดกุญแจไว้ เขาอยาก
ผมไม่ให้เข้ากลัว
ว้าอีกแล้ว
กลัวคนจะทิ้งของสกปรกลงไป
อ๋อครับกลัวกลัวจะทิ้งขยะทิ้งเศษปฏิกูลลงไปนะครับผม เอาละครับขอบคุณคุณลุงสองคนมากนะครับขอบคุณมากครับ
นี่บ่อบ่อนี้มันห้าสิบกว่าองศานะ
อ๋อ
ในบ่อนะ
ในบ่อนะครับอ๋อแต่พอออกมาข้างนอกก็คือมาเจือจางน้ำแล้ว ครับผมครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เอาละครับ นะเดี๋ยวผมจะลง ไปแช่น้ำร้อนดู ว่าอุณหภูมิพอดีคุณตาได้บอกว่า สี่สิบสอง องศานี่ติดไว้บางที สิบสอง ใช่แต่ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะเกินเพราะว่าถ้าฝนตกลงมาทำให้น้ำเจือจางแต่ตอนนี้น้ำไม่ได้เจือจางนะส่วนบ่อใหม่ที่ค้นพบ อาจจะวิวอีกแล้วเพราะไปไม่ได้โดนกั้นบ่อ ไว้เราอาจจะเข้าไปไม่ได้แต่บ่อนี้เดี๋ยวเราไปดูให้ถึงแต่บ่อนี้กันแต่ตอนนี้ผมขอลงไปในน้ำก่อนดีกว่าก่อนอื่นขออนุญาตแปลงร่างนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังสอบถามชาวบ้านอยู่นะครับก็ได้ความว่าน้ำพุร้อน น้ำเค็ม ที่นี่ก็คือแหล่งที่สองของประเทศไทย แหล่งแรกอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับแต่ว่าที่จังหวัดกระบี่ก็จะ เป็นเชิงท่องเที่ยว แล้วก็เชิงธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วแต่ที่นี่ชาวบ้านและผู้บริหาร ภายในตำบลนะครับ ได้คุยกันว่าอยากให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมมากกว่าที่จะพึ่งการท่องเที่ยวอย่างเดียวและชาวบ้านก็ ชอบแบบนี้มากกว่าโดยการที่จะช่วยดูแลกันเอง เพราะว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าเรามาหวังพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปแล้วทีหลังมันจะเดินไปยากฮะ แล้วก็ทั้งหมดการท่องเที่ยวไม่รู้จะอยู่กันยังไงเหมือนกันก็เหมือนกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีโควิดหรือไม่มีโควิดชาวบ้านที่นี่อยู่ได้แต่ถ้า ส่งผล แต่ถ้ามีการท่องเที่ยวแล้วการส่งผล แน่นอนฮะ ไม่มีการท่องเที่ยวก็ไม่มีรายได้แต่ที่นี่ชาวบ้านจะได้ใช้อย่างมีความสุขแล้วก็ช่วยกันดูแลกันเองแล้วก็วิงวอนนักท่องเที่ยวนะครับคนที่จะมาเยือนที่นี่ช่วยดูแล ซึ่งกันและกันด้วยเพราะ ที่นี่คือสมบัติของพวกเราทุกคนครับผม ครับผมแล้ว หลังจากที่ แช่น้ำร้อนผมไปเจอกับคุณพี่คนหนึ่ง คุยกันเรื่องคุณสมบัติเกี่ยวกับน้ำร้อนตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปรู้จักกับคุณพี่คนนี้ดีกว่าคืออาการก่อนหน้านี้กับอาการตอนนี้เป็นไงมหัศจรรย์น้ำร้อนตรงนี้ดีแค่ไหนจนถึงกับว่า เราอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าแวะมาเมืองตรังเราต้องมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัตินี้กันครับ
อยู่นี่เลยผม งุบไปบ้าน
ตั้ง ครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่ มาจากไหนนะครับเนี่ย
ผมอยู่ตรังครับ
อ๋อเป็นคนตรังเหมือนกันแต่ว่าอยู่
อยู่อำเภอกันตัง
กันตังก็คือครับผมกันตังบอกก่อนจากนี้ไปกันตังประมาณห้าสิบโลหกสิบโลได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับคุณพี่มาแช่อยู่นานหรือยังครับผม
สามเดือนแล้ว
มาสามเดือนแล้ว
ครับ
ก็ตอนแรกที่มา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยก็คือมีคนพยุงมาหรือว่านั่งรถเข็นมาอย่างนี้นะครับพี่
ครับ
แล้วก็พอมาถึงตอนนี้จากสามเดือนจากวันนั้นถึงวันนี้ คุณพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็เดินสะดวกขึ้น
เดินได้เลยนะ
เดินเริ่มวิ่ง เหยาะเหยาะๆได้ฮะ
โอ้โหถึงกับวิ่งได้เลยเนี่ยเราอย่าพูดกันแค่เดินดีกว่าวิ่งได้คุณเพื่อนลองคิดดูว่าวิ่งได้มันจะช่วยเราได้แค่ไหน แล้วคุณพี่คิดว่าจะแช่ต่อไปอีกนานแค่ไหนล่ะครับ
แช่จนกว่าจะหายแล้วก็หายก็ก็มาแช่แหละ
ก็คือยังรักแล้วก็ผูกพันกับคนแถวนี้ด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูคนแถวนี้มานั่งก็คือเป็นกิจกรรมสันทนาการด้วยค่ำๆเย็นๆก็มานั่งคุยกันนอกจากการบำบัดรักษา ก็คือการมานั่งพูดคุยกันพบปะนะ แต่ทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องดราม่านะผมขออนุญาตไว้แล้วว่าถ่ายทุกคนได้ <laughs> เอาละครับคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อลุงครับ
พี่รุ่งนะครับพี่รุ่งขอบคุณพี่รุ่งมากนะครับผมขอขอบคุณพี่รุ่งมากครับ
ครับครับครับ
ครับผม ครับผม ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้อ่าในรูปแบบแปลกๆเฮ้ยเชิญเลยเชิญเลยมาด้วยกันเข้ากล้องด้วยกันขออนุญาตจบคลิปไว้ในรูปแบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะกับน้ำร้อนน้ำเอ้ย เออใช่น้ำพุร้อนน้ำเค็ม ที่อำเภอปะเหลียน ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จรู้สึกหิวเราหาอะไรกินดีกว่าครับผม ที่จริงแล้วน้ำพุร้อนน้ำเค็มนะครับตอนนี้นักวิชาการ หลายฝ่ายก็เอาตัวอย่างน้ำไปวิจัยเพื่อที่จะระบุคุณสมบัติของน้ำซึ่งดีแน่ฮะดีแน่ๆแต่ในมุมมองของผมสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือ การพบปะพูดคุยของชาวบ้านการที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมต่อท้องถิ่นต่อพื้นที่ เขาใจมานั่งพูดคุยกัน ก่อนที่จะพักผ่อน ได้มานั่งแลกเปลี่ยนความคิดกัน นี่ต่างหากครับ สำหรับผมมองว่านี่คือคุณสมบัติสำคัญจริงๆของน้ำพุร้อนแห่งนี้ แล้วเจอกัน คลิปต่อไป Alee Vlog ขอบคุณครับผม